เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยเนี่ยวันนี้นะเรามาอยู่กับเกม seal M กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาแนะนำอาชีพนะครับทั้ง 5 อาชีพนะครับซึ่งมันจะคล้ายๆกับอาชีพใน PC เลยทุกคน แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เข้าไปเล่นในตัวเกมนะครับซึ่งตัวเกมของ Seal M Serve C เนี่ยมันยังไม่เปิดนะครับผมก็เลยขอยืมหน้าเว็บของเขาก่อนนะครับเพื่อมาอธิบายให้ทุกคนเนี่ยได้เตรียมตัวเตรียมใจนะครับในการเล่น และเล่นไปแล้วเนี่ยนะฮะจะเปลี่ยนคลาส2เป็นอาชีพอะไรหรือว่าเป็นสายยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังนะครับมาเริ่มกันเลยไปที่แนะนำเกมนะครับแล้วก็ลักษณะเด่นของอาชีพ เรามาเริ่มกันที่อาชีพแรกก่อนครับทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ตรงนี้แล้วก็ coming soon อีก 2 อาชีพนะแต่วันนี้ผมจะมาเริ่มที่ 5 อาชีพนี้ก่อนนะครับอ่ะเรามาเริ่มที่อาชีพแรกก่อนอาชีพแรกนะครับยกให้อาชีพ Knight เลยนะครับอาวุธของเขานะครับจะเป็นอาวุธที่ถือดาบข้างหนึ่งและถือโล่ข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ระยะการต่อสู้นะครับจะเป็นระยะใกล้นะครับก็คือประชิดนั่นเองนะตัว Knight เนี่ยลักษณะเด่นหรือข้อได้เปรียบของเขาเลยก็คือถึกนะฮะแล้วก็โจมตีได้รุนแรงใครที่ชอบแบบถึกๆชนบอสชนมอนหนักๆจ๋าๆเนี่ยยกให้ Knight เลยเนี่ยตัวนี้นะครับมีข้อด้อยก็คือ skill อาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดที่แบบพวก War พวก Mage หรือว่า Clown นะครับเน้นไปทางถึกซะส่วนใหญ่เนี่ยแล้วก็เป็น skill ที่โจมตีเดี่ยวด้วยไอ้ skill โจมตีหมู่เนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันมีหรือเปล่า อันนี้ต้องขออภัยไว้ก่อนเลย เพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปเล่นจริง ๆ แต่ว่าอิงจาก PC นะครับ ซึ่ง PC ในตัว PC เนี่ยไอตัวอาชีพ Knight เนี่ยมันจะเป็น 2 สายนะครับก็คือสายโจมตีเดี่ยวนะครับเขาเรียกว่าสาย Impact แล้วก็โจมตีหมู่นะครับสาย Grand ทุกคนใน PC เขาเรียกกันแบบนี้ แต่ใน seal M เนี่ยผมไม่มั่นใจเลยว่ามันจะมีสาย Grand หรือเปล่า แต่สาย Impact เนี่ยมีแน่นอนนะครับใครที่ชอบโจมตีมอนทั้งถึกชนมอนได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลือกอาชีพ Knight นะส่วนคลาส2ของอาชีพ Knight เนี่ยนะจะเปลี่ยนได้เป็นอาชีพ Defender แล้วก็ Renegade เนี่ยซึ่ง 2 ตัวนี้นะครับต่างกันตรงที่ว่า Defender เนี่ยก็คือสายแท้งแบบเต็มตัวนะครับส่วน Renegade เนี่ยจะเป็นสายแท้งแต่ไม่ได้แท้งจ๋าแล้วก็ไม่ได้โจมตีจ๋า ประมาณนี้นะทุกคนก็คือมันจะกึ่งกึ่ง damage tank กึ่ง damage ดีกว่าประมาณนี้นะครับส่วนคลาส2เนี่ยมาเมื่อไหร่เนี่ยผมให้คำตอบไม่ได้เลยจริงๆนะเพราะว่าของเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยผมไปศึกษาข้อมูลมาเนี่ยก็ยังไม่มีคลาส2นะครับแต่ว่าของเซิร์ฟ SEA เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตมาเมื่อไหร่นะอาจจะเปิดเกมไปได้สักระยะหนึ่งแล้วค่อยอัปเดตคลาส2เข้ามาหรือว่ายังไงเนี่ยก็ต้องรอติดตามดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอาชีพที่ 2 กันดีกว่า อาชีพที่2นะครับใครที่ชอบ Mage เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าอาชีพนี้เลยครับยกให้คุณเลยฮะ Mage นะฮะเป็นอาชีพที่ใช้ไม้เท้านะครับนี่ใช้ไม้เท้าเป็นหลักนะครับแล้วก็มีระยะการโจมตีเนี่ยค่อนข้างไกลนะครับอันนี้คือข้อดีของเขาด้วยนะครับแล้วก็โจมตีได้รุนแรงนะแต่ข้อด้อยของเขาคือหนึ่งเลยคือต้องร่าย skill ซึ่งไอ้คำว่าร่าย skill เนี่ยจะต้องใช้เวลาในการร่ายถูกไหมแล้วก็ มีความเปราะบางด้วยนะครับอันนี้ต้องระวังด้วยนะคือเราจะไปชนมอนเหมือน Knight เนี่ยมันก็ไม่ได้ไง mage เนี่ยต้องอยู่หลังเลยครับระยะหลังแล้วก็โจมตีเข้าไปประมาณนี้นะครับ skill ของ mage เนี่ยนะครับทุกคน skill ของ mage เนี่ยจะแบ่งได้เป็น2สายเหมือนกันคือ mage ไฟและก็ mage น้ำแข็งนะครับซึ่งใน PC นะครับ mage ไฟเนี่ยจะโจมตีได้รุนแรงแต่ไล่ skill ช้าส่วน mage น้ำนะครับจะโจมตีได้ว่องไวแต่เบากว่า mage ไฟ ประมาณนี้ก็คือถ้าเกิดใครอยากได้แรงแต่ช้าเนี่ยก็ไปเล่นไฟแต่ใครอยากได้ไวแต่เบาก็ไปเล่นน้ำนะครับแต่เบาเนี่ยเบาในที่นี้หมายถึงว่าเบากว่าไฟนะแต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดไฟนะประมาณนี้งงไหมผมพูดอะไรวะเนี่ยประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> โอเคคลาส2ของ mage นะครับก็จะแบ่งได้เป็นไฟ wizard และไอ wizard นะครับใครที่ชอบเล่นก็ตามนี้เลยนะฮะก็คือเหมือนคลาสหนึ่งนั่นแหละ mage แต่มี skill ที่รุนแรงกว่านั่นเองโอเคต่อไปนะครับอาชีพที่3นะครับอาชีพนี้นะครับผมใบ้ให้ก่อนเลยนะก่อนที่เราจะเปลี่ยนรูปไปดูเนี่ยคือเห็นรูปก็รู้อยู่แล้วนะครับมันเป็นอาชีพที่ทุกคนเนี่ยต้องการมากๆนะครับนั่นก็คืออาชีพนี้เลยอาชีพ Priest นั่นเองครับเป็นอาชีพที่ทุกตี้เนี่ยฮะจะต้องมีทุกคนยกเว้น mage mage ไม่จำเป็นที่จะต้องมีพระก็ได้แต่ถ้ามีก็ดีต้องบอกอย่างนี้ไม่มีก็ได้แต่มีก็ดีครับ อาชีพพระนะครับหรือ Priest นะก็คือใช้อาวุธนะครับเป็นอาวุธมือเดียวหรือคาถานั่นแหละที่เราทุกคนเข้าใจกันก็คือคาถานะครับแล้วก็ตีนะครับระยะตีเนี่ยระยะใกล้นะครับการต่อสู้ระยะใกล้นะครับตัวพระเนี่ยสามารถ heal ก็ได้ buff ก็ได้นะครับหรือจะเปลี่ยนสายมาเป็นโจมตีก็ได้นะครับเขาเรียกกันว่าพระบูนั่นเองนะครับแล้วก็ skill ของพระเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับใน PC นะผมขออิงใน PC ก่อนนะครับจะมี buff แม่นยำเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเพิ่ม damage ในการโจมตีเพิ่มเกราะป้องกันและก็เพิ่ม speed ในการวิ่งนะครับอันนี้ก็จะวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับถ้ามีพระในปาร์ตี้คือ4 buff เนี้ยจะเป็น4 buff หลักเลยของอาชีพพระนะครับแล้วก็ผมไม่มั่นใจว่ามีเพิ่มเลือดหรือเปล่าหมายถึงว่าใจแดงนะเหมือนเรามีเลือดเท่านี้พอได้ skill ของพระอันนี้มาปุ๊บมันก็จะเพิ่มเลือดเพิ่มขึ้นไปอีกเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะอันนี้ไม่มั่นใจนะเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับส่วนคลาส2ของพระเนี่ยนะจะเป็นอาชีพอโพนะครับแล้วก็อาชีพเทมนะครับสองอย่างนี้เรียกสั้นๆประมาณนี้ถ้าใครอยากจะเล่นพระ buff จ๋าๆเลยอยาก heal อยาก support เต็มที่เลยนะครับให้ไปเล่นอโพนะฮะและส่วนใครอยากบู๊แบบเต็มรูปแบบนะครับให้ไปเล่นเทมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะเล่นสายไหนก็เล่นนะครับไม่มีข้อจำกัดต่อไปนะครับเป็นอาชีพที่เป็นดวงจิตดวงใจขวัญใจประชาชนนะครับของทุกๆเซิร์ฟเวอร์ที่ซิลเปิดมานะครับนั่นก็คืออาชีพ Jester หรืออาชีพ clown ของเรานั่นเองครับอาชีพนี้นะครับข้อเด่นของมันเลยคือเวลไว 2 เลยคือระยะการโจมตีที่ไกลนะครับก็ 3 เลยคือ skill ที่รุนแรงแล้วก็ combo ที่รุนแรงนะครับซึ่งอาวุธของเขานั่นก็คือมีดสั้นนั่นเองครับนี่มีดสั้นหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละพวกมีดสั้นนะครับเป็นมีดที่ไว้ใช้ปานั่นเองนะประมาณนี้ประมาณนี้ส่วนอาชีพ Clown นะครับข้อด้อยของมันเลยคือตัวบางครับด้วยความที่เป็นตัวระยะไกลเนี่ยคือสังเกตไหม Mage ก็ระยะไกล Clown ก็ระยะไกลเนี่ยตัวจะบางนะครับคืออาชีพไหนก็แล้วแต่ที่โจมตีระยะไกลเนี่ยมันจะต้องแลกมาด้วยตัวที่บอบบางลงแล้วก็ตัว Clown เนี่ยเป็นอาชีพที่คนเล่นเยอะที่สุดแหละสำหรับเกม Seal นะครับตัว Clown เนี่ยต้องมาอันดับหนึ่งครับคลาส2ของ Clown นะครับก็จะแบ่งได้2คลาสเหมือนกันก็คือ Gambler นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Assassin นะครับซึ่ง Assassin นะครับจะถือมีดคู่ส่วน Gambler เนี่ยจะถือมีดเหมือน Clown เลยแต่มี skill ที่คอย support ตัวมันเองเนี่ยมันจะเพิ่มระยะการโจมตีนะครับแล้วก็มี skill ปาเบิลอันนี้อิงใน PC ก่อนนะในอันเนี้ยผมไม่มั่นใจแล้วก็ไอตัว Assassin เนี่ย Assassin นะครับจะเป็นอาชีพที่ใช้ skill จ๋าๆเลยแล้วก็แรงด้วยนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ของ Clown นะฮะต่อไปนะครับเป็นอาชีพที่ไม่ว่าเกมไหนนะครับที่เป็นเกมเก็บเลเวลเนี่ยก็จะมีอาชีพนี้นะครับนั่นก็คืออาชีพ Warrior ของเรานั่นเองครับอาชีพ Warrior นะครับข้อเด่นของมันก็คือโจมตีได้รุนแรงแล้วก็เข้าชนมอนได้แต่ก็ไม่ได้ชนได้เท่ากับ Knight นะครับซึ่ง Warrior เนี่ยเป็นอาชีพที่คนเนี่ยก็ให้ความนิยมรองลงมาจาก Clown เหมือนกันนะครับอาวุธของเขาเลยจะเป็นดาบใหญ่แล้วก็โจมตีเนี่ยเป็นระยะประชิดตัวนะครับเป็นระยะใกล้นั่นเองส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น combo skill นะครับคลาส2ของ Warrior นะครับแบ่งได้2สายเหมือนกันนะครับนั่นก็คือสาย skill แล้วก็สาย combo นะครับซึ่งสาย skill นะครับเขาเรียกกันว่า Sword Master นะสาย combo เรียก Berserk นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้ง2อาชีพนี้ก็ยังมี skill ที่คอยโจมตีและ support ตัวเองเหมือนกันนะครับก็ต้องรอติดตามนะครับทุกคนว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปจากเวอร์ชัน PC ประมาณไหนหรือว่าไม่เปลี่ยนเลยยก skill ของ PC มาใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยต้องรอติดตามนะครับส่วนตรงเนี้ยผมเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหนผมลองไปดูของเซิร์ฟไต้หวันแล้วผมก็ไม่มั่นใจว่าเซิร์ฟ SEA เนี่ยจะทำออกมาระบบใกล้เคียงกับไต้หวันเลยไหมหรือว่าจะเหมือนกับไต้หวันเป๊ะๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังไงก็รอติดตามกันนะครับทุกคนก็มาช่วงวันที่20 เมษายนนะครับหลายๆคนถามเข้ามาว่ามันเปิดเมื่อไหร่รอติดตามดูช่วงเดือนเมษายนนะครับวันที่20คืออันนี้ผมก็ลองไปดูตรงหน้าลงทะเบียนอะไอ้ตรงหน้าที่ดาวน์โหลดนะครับตรงนั้นแหละมันจะมีบอกอยู่ครับโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีคำถามสงสัยยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบหรือไม่มีคำถามสงสัยแต่อยากคุยอยากพูดอยากอธิบายหรือว่าอยากบอกประสบการณ์ที่เคยไปเล่นเซิร์ฟไต้หวันมาเนี่ยก็พิมพ์มาบอกมาคุยมาพูดคุยอะไรกันยังไงก็ได้นะครับ แต่ขออย่างเดียวอย่าด่าอย่าใช้คำหยาบนะมันไม่สวยงามนะทุกคนโอเคประมาณนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิป Seal M ต่อๆไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีกำลังสนับสนุนผมได้ก็สนับสนุนผมด้วยการกด Super Thanks นะฮะมันจะอยู่ตรง มุมขวาล่างนะครับ หลายๆคนก็เคยกดแล้วแหละยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ คนที่กดให้นะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในเซิร์ฟ seal M นะทุกคน หรืออาจจะมา stream นะครับ ก็มาดูได้นะครับในช่วงประมาณ3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ แต่ว่า stream เนี่ยจะเป็น stream ของพวกเกม seal ของ PC นะใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยก็เข้ามาพูดคุยกันได้เวลานั้นนะครับทุกคนแล้ววันนี้บ๊ายบายครับเจอกันทุกคนขอบคุณมาก